สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ไผ่ลิงแฉ สสเบี้ยว พี่นั่งหลังผม ประชุมห้าชั่วโมง ยกมือโหวต บอกสุดดีใจ จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง จากกรณีที่นายสมศักดิ์ พันเกษม สสนครศรีธรรมราช หนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด สส ที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออก ได้ยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรค เพื่อขอให้ทบทวน มติพรรคพลังประชารัฐที่ให้สมาชิกออกจากการเป็นสมาชิก เมื่อ สิบเก้า มกราคม โดยหนังสือดังกล่าวมีทั้งหมด แปด หน้า มีสาระสำคัญระบุว่า ข้าพเจ้าไม่เคยทราบและไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา จะเสนอให้มีการปรับโครงสร้างขนาดใหญ่ ตามที่นายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคแถลง ข้าพเจ้าไม่เคยเรียกร้อง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และไม่มีส่วนร่วมใดๆ ในการเสนอข้อเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างของ ร้อยเอกธรรมนัส กับพวก ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเหตุใดจึงมีชื่อข้าพเจ้าเสนอต่อที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสสเพื่อพิจารณาว่าข้าพเจ้า และร้อยเอกธรรมนัสและพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คน เรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างพรรค นายสมศักดิ์พันเกษม สสนครราชสีมา หนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด สสที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับออกระบุ ซึ่งล่าสุด นายไผ่ลิง สสจังหวัดกำแพงเพชร และอดีตรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า วันนี้สสเบี้ยว ออกมาบอกว่าไม่รู้เรื่องในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ในการโดนขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ ผมเกิดความสงสัยขึ้นมากมาย ว่า พี่มาถึงประมาณบ่ายสี่ถึงบ่ายห้า พี่มีเวลาถึงเกือบสามทุ่ม ขั้นตอนในการประชุมมีหลายขั้นตอนมาก ไม่ว่าจะเรียกมาคุยกันก่อน ตามด้วยประชุมกับหัวหน้าพรรค คณะกรรมการบริหารพรรค ประชุมกันเอง และ มาประชุมร่วมกันกับสมาชิกพรรค ทุกขั้นตอนมีการหารือ อย่างเผ็ดร้อนในการประชุมทุกขั้นตอน พี่นั่งอยู่หลังผม พี่กลับบอกพี่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องด้วยไม่รู้เรื่องมาก่อนและที่สำคัญตอนยกมือขอมติจากสมาชิกพรรคน่ะพี่ยกมือด้วยแต่พอผ่านไปสองวันคนไม่รู้เรื่องกลายเป็นคนเก่งขึ้นมาร่างจดหมายได้ยาวเหยียดหลักการครบทุกอย่างความจำดีจำทุกอย่างทุกขั้นตอนได้หมดที่พี่จำได้อาจจะไม่ใช่ที่พี่จำได้แต่อาจจะเป็นเพราะพี่ไปพบใครมาหรือเปล่าครับสุดท้ายผมสงสารประชาชนมากที่มีสสแบบนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขนาดนั่งประชุมขนาดนี้และที่โหวตโหวตมารู้เรื่องบ้างไหมครับนี่ไม่รู้เรื่องขนาดโทรมาบอกว่าผมดีใจมากผมรอมานานแล้วด้วยนะเนี่ยหรือพี่ได้ยาวิเศษอะไรเข้าไปครับเนี่ยเลยเปลี่ยนไปพี่เปลี่ยนไปขนาดนี้และสุดท้ายพี่จะไปอยู่พรรคไหน อาร์ ไอ พี ครับพี่ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองกลยุทธ์ล้ำลึกประวิตรวงษ์สุวรรณพลังประชารัฐไม่ว่ากรณีขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและยี่สิบสสให้พ้นไปจากพรรคพลังประชารัฐกำลังเป็นเคสสตั๊ดดี้หนึ่งที่สำคัญทางการเมืองเพราะยิ่งเปิดปมยิ่งน่าตื่นตาไม่น่าเชื่อว่าทหารที่เพิ่งเข้าคลุกวงในทางการเมืองอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะคิดประดิษฐ์สร้างกลยุทธ์นี้ขึ้นมาได้ไม่ว่าจะมาจากพลเอกไม่ว่าจะมาจากร้อยเอกอาจสร้างความพึงพอใจให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเบื้องต้นแต่ก็ไม่แน่ว่าในบั้นปลายจะยังสามารถยิ้มได้หรือไม่เพราะกรณีนี้ดำเนินไปในแบบสมคบคิดเป็นการสมคบคิดตั้งแต่ต้นน้ำเข้าไปสู่กลางน้ำและมองเห็นอย่างเด่นชัดกระทั่งสถานีปลายทางที่รออยู่เข้าข่ายมวยล้มที่ต้มคนดูครบถ้วนต้องยอมรับว่านับแต่สถานการณ์ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยอำนาจมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อแปดกันยายนเป็นต้นมาการเมืองก็เข้าสู่อีกมิติหนึ่งเห็นได้จากการเคลื่อนไหวเมื่อยี่สิบห้าตุลาคมผ่านหกรัฐมนตรีที่ตบเท้าเข้าหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในทำเนียบรัฐบาลต้องการรุกไล่ร้อยเอกธรรมนัสอย่างต่อเนื่องข่าวและความเห็นที่ออกมาในเครือข่ายสื่อ ไอ โอ มีความเด่นชัดนั่นคือต้องการรุกเข้าไปยึดกุมอำนาจในพรรคพลังประชารัฐต้องการปลดเลขาธิการพรรค ในเมื่อเป็นการเคลื่อนไหวผ่านเครือข่ายสื่อ ไอ โอ มีหรือที่พลเอกประยุทธ์และร้อยเอกธรรมนัสจะไม่สำเนียก จึงมีตระเตรียมเพื่อรับมืออย่างเท่าทัน น่าเชื่อว่าแผนขับร้อยเอกธรรมนัสน่าจะมีการจัดระบบเอาไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่เดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เห็นได้จากพรรคการเมืองสำรอง จากเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ มายังเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ต้องยอมรับว่าทุกจังหวะก้าวนั้นดำเนินไปอย่างเยือกเย็น สุขุม เปี่ยมด้วยคัมภีรภาพ กระทั่งมาถึงการเลือกตั้งซ่อม ชุมพรสงขลา แม้กระทั่งการแต่งตั้งนายสุชาติชมกลิ่น เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งสงขลา การแต่งตั้งนายสันติพร้อมพัฒน์ เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งชุมพร ก็ล้วนอยู่ในพิมพ์เขียว After Shock อย่างแท้จริง อยู่ที่ผลสะเทือนจากความพ่ายแพ้ เห็นได้จากการขยายผลจากไลน์แชทของหนึ่งในหกรัฐมนตรี กระทั่งนำไปสู่การขับในวันที่ สิบเก้า มกราคม ผลที่ปรากฏออกมาเหมือนกับสะท้อนความพ่ายแพ้ เมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและคณะถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ เท่ากับเป็นการตัดเสี้ยนหนามออกไป ความหมายอาจหมายความถึงชัยชนะในการเปิดเกมรุกเข้าไปภายใน แต่ก็ดำรงอยู่ภายใต้กระบวนการที่มีการวางแผนอย่างรัดกุม ที่คิดว่าจบแท้จริงแล้วเป็นการเริ่มต้น ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง จับกระแส ยุบสภา สถานการณ์การเมืองมาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้ง สืบเนื่องจากพรรคพลังประชารัฐแพ้เลือกตั้งซ่อม สสจังหวัดชุมพรและสงขลา ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองเขต แล้วแกนนำพรรคบางคนกล่าวโทษว่า สาเหตุมาจากการปราศัยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรค เรื่องรวยจน ตามมาด้วยกรณีลายหลุดของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กรรมการบริหารพรรคที่เสนอให้ทำโพลสอบถามประชาชนถึงสาเหตุพรรคพลังประชารัฐตกต่ำเป็นเพราะร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคและไม่มีคนยอมรับหรือไม่ ทั้งสองประเด็นทำให้สถานการณ์ในพรรคพลังประชารัฐร้อนระอุนำไปสู่เกมแตกหักเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้น ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคพลังประชารัฐนั้น มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนั่งเป็นประธาน ร้อยเอกธรรมนัสยื่นคำขาดจะนำสสในกลุ่ม ยี่สิบ คนลาออกกดดันให้เกิดการยุบสภา แต่ได้มีการเจรจากันจนกระทั่งในที่สุดยอมอ่อนข้อด้วยการลงมติขับร้อยเอกธรรมนัสและสสทั้ง ยี่สิบ คนในกลุ่มออกจากพรรค เปิดทางให้หาพรรคใหม่สังกัดภายใน สามสิบ วันเพื่อรักษาสถานภาพสสเอาไว้ โดยมีข่าวทั้งหมดอาจย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งมีพลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ นั่งเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ก่อนแล้ว ทั้งหมดเป็นหมากเกมการเมืองถูกวางไว้แต่แรกหรือไม่ กรณีร้อยเอกธรรมนัสกับ ยี่สิบ สส ส่งผลให้เกิดเสียงในสภาของรัฐบาลกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปริ่มน้ำอีกครั้ง เนื่องจากขณะนี้สสในสภามี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน แบ่งเป็นรัฐบาล สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ฝ่ายค้าน สองร้อย คน เสียงกึ่งหนึ่งคือ สองร้อยสามสิบแปด เสียง เมื่อพรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสกับ ยี่สิบ สส พ้นพรรค ทำให้เสียงรัฐบาลลดเหลือ สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง เกินกึ่งหนึ่งเพียง สิบหก เสียง น่าห่วงคือใน สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง เมื่อหักเสียงประธานและรองประธานสภา เสียงก็จะเกินกึ่งหนึ่งแค่ สิบสาม เสียง และยิ่งอันตรายกว่านั้น หาก เก้า สส พรรคเล็ก หันไปร่วมลงเรือลำเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสตามที่เป็นข่าว เสียงรัฐบาลก็จะเกินกึ่งหนึ่งแค่ สี่ เสียง กระแสข่าวการยุบสภาที่เริ่มกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้ง ถือได้ว่าเป็นทางออกในระบอบประชาธิปไตยปกติยังดีกว่าไปเลือกทางออกอื่นที่เลวร้าย